จากหลวงพ่อเทียนสู่จิตเดิมแท้ ตอนที่สอง วันนี้เป็นวันที่ 12 เมษายน 2565 เป็นวันบันทึกเทป ผมอยากจะเล่าถึง วันที่ จิตผม ได้พลิกจาก จิตสังขารเข้าไปสู่จิตวิสังขารหรือจิตเดิมแท้นะครับ ซึ่งในวันนั้น ผมจำได้ว่าเป็นวันที่ 27 มิถุนายน 2564 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งมันเกิดในช่วงประมาณ 1 ทุ่มหรือ 2 ทุ่มนะครับราวๆนี้นะครับ ซึ่ง ในวันนั้น ปกติเนี่ยผมจะอาบน้ำนะครับประมาณทุ่มหนึ่งถึง 2 ทุ่ม และก่อนอาบน้ำเนี่ยผมก็จะเปิดดู ทีวีสักพักใหญ่นะครับ แล้วถึงไปอาบน้ำ ในวันนั้นก็เช่นกันนะครับ หัวค่ำวันนั้นผมก็มาเปิดทีวีและนั่งดูกับเสื่อ ก็นั่งดูสารคดี ต่างๆนี่นะครับ บางครั้งก็เป็นสารคดีเกี่ยวกับการท่องเที่ยวบ้าง สารคดีการเดินป่าบ้าง หรือ สารคดีเกี่ยวกับ การถ่ายรูปอะไร ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ผมชอบ ผมก็จะเวียนดู แต่ละวัน ไม่เหมือนกันนะครับ ในวันนั้นผมก็จำไม่ได้ว่าผมดูสารคดีเรื่องอะไรนะครับ หลังจากที่เปิดทีวีดูสารคดีไปสักครู่หนึ่งเนี่ย ภายในใจของผมเนี่ยก็มันเกิดความสงบนิ่ง สงบสงัดวิเวกขึ้นมานะครับในขณะที่กำลังดูทีวีอยู่ เราก็รู้ว่า เอาสภาวะนี้มันเกิดขึ้นภายในใจของเราอีกแล้ว ซึ่งสภาวะนี่นะครับ ผมอยากจะบอกให้ฟังว่า มันเกิดขึ้นภายในจิตใจของผม เป็น บ่อยๆนะครับ เป็นแต่ละช่วง เวลาไม่แน่นอน บางครั้งก็เกิด5 นาที3 นาทีหรือ10 นาที เป็นสภาวะที่เมื่อก่อนผมก็ไม่รู้นะครับว่าสภาวะอะไร คือมันนิ่งๆเงียบๆสงบสงัดขึ้นมาภายในใจในจิตผมนะครับ แล้วก็เหมือนกับมีเสียงแห่งความเงียบมานะครับซึ่งเป็นเสียงที่เหมือนกับสงบสงัดยามดึกเลยนะครับ น่าจะเป็นคลื่นความถี่ที่ละเอียด ซึ่งสิ่งเหล่านี้สภาวะเนี่ยครับเกิดกับผมเนิ่นนานมาแล้วนะครับประมาณ 4-5 ปีหรือ 5-6 ปีเห็นจะได้ ซึ่งผมก็ ไม่ได้สนใจอะไรเพียงแต่มีความฉงนนะครับว่า มันคืออะไรกันแน่นะครับ ผมเคยเข้าไป ถาม ตามไลน์ต่างๆนะครับ ที่ พระอาจารย์หลายๆรูป ซึ่งมีลูกศิษย์ ลูกหานะครับแล้วก็เปิดกลุ่มไลน์กันนะครับถามข้อธรรมต่างๆ พอผมถามเข้าไปถึงสภาวะผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมักได้คำตอบกลับมาว่า ผมติดสงบหรือเปล่า ผมอยู่ในสมาธิหรือเปล่าอะไรทำนองนั้นแหละครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับเพราะว่าเราไม่ได้นั่งสมาธิแล้ว หลังจากที่ ผมปฏิบัติธรรมสายหลวงพ่อเทียนคือการเจริญสติแบบเคลื่อนไหวนะครับก็ไม่ได้นั่งหลับตาสมาธิอีกเลยนะครับ สภาวะนี้ความสงบสงัดวิเวกนี้มันเกิด ขึ้นมาเองนะครับ ในขณะที่บางครั้งผมว่างๆอยู่เฉยๆหรือบางทีก็ทำกิจกรรมต่างๆนะครับ แม้แต่ เวลา จะล้มตัวลงนอนหรือตื่นขึ้นมานะครับ หรือบางครั้งดูทีวีอยู่เฉยๆมันก็สงบสงัดวิเวกภายในของมันเองสัก5 นาที6 นาที อย่างเงี้ยครับแล้วก็หายไป ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจ ว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ แต่ในวันนั้นนะครับปลายเดือนมิถุนายน 2564 ในขณะที่ ผมกำลังดูสารคดีนะครับ ภายในจิตผมมันก็เกิดความสงัดขึ้นมา อีกเช่นเคยนะครับ ในครั้งนี้เนี่ย ผมก็ตาดูสารคดีแต่ใจเนี่ย มันอยู่ที่จิตนะครับอยู่ที่ความวิเวกความสงบสงัดภายใน สองอย่างเนี่ยเกิดขึ้นพร้อมๆกันนะครับ ทีนี้ พอมันเกิดขึ้นแล้วสักพักหนึ่งนะสัก 3 4 หรือ 5 นาทีเนี่ยนะครับผมก็ปิดโทรทัศน์ แล้วก็คิดว่าไปอาบน้ำดีกว่านะครับ ก็ไปหยิบผ้าขม้าผ้าขนหนูมาแล้วก็เดินเข้าห้องน้ำนะครับ ในขณะที่ผมเดินเข้าไปในห้องน้ำนั้นปรากฏว่า ความวิเวกความสงบสงัดภายในจิตผมนั้นมันยังไม่หายไป ผมก็เลย ก็ อาบน้ำไปด้วยนะครับในขณะนั้นผมก็ตักน้ำราดตัวนะครับ แล้วก็ดูก็ตัดสินใจว่าจะลองใช้สติคือความรู้สึกตัวของเรา ไป รู้อยู่ที่ความวิเวกความสงบสงัดภายในจิตนั้นดูซินะครับผมก็ราดน้ำไปแล้วก็ใช้สติไปรู้ไปเห็นความสงบสงัดนั้น ปรากฏว่า ในเวลาประมาณ5นาทีหรือ10นาทีเห็นจะได้นะครับในขณะที่ผมใช้สติไปจับความวิเวกความสงบสงัดภายในใจนั้นน่ะ ก็ปรากฏว่า ความสงบสงัด แทนที่มันจะหายไปเหมือนเช่นเคยนะครับ มันกลับ ดำรงอยู่แบบชัดเจนขึ้นมาเลยนะครับ คล้ายๆกับว่า ปกติเนี่ยความสงบสงัดนั้นมันถ้าเปรียบถึงดวงไฟหรือดวงเทียนนะครับ เมื่อพอมันมีแสงขึ้นมันก็จะริบหรี่ริบหรี่จนกระทั่งดับไป แต่ในวันนั้นนะครับในขณะที่ผมอาบน้ำไปถูสบู่ไปราดน้ำไปเนี่ยนะครับเมื่อผมใช้สติไปจับ ปรากฏว่า ไอ้ความสงบสงัดหรือไฟดวงนั้นนะครับมันไม่ริบหรี่นะครับมันกลับลุกโชนลุกโชนขึ้นมานะครับ จน สว่าง จะใช้ คำว่าเป็นแสงอะไรไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่ามันสงบสงัดแบบว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ไปไหนเลยมันยังคงอยู่กับที่นะครับ ผมก็ ตอนแรกก็ไม่ได้แปลกใจนะครับก็อาบน้ำต่อไปนะครับถูสบู่ถูตัวถูขี้ไคลนะครับ ล้างหน้าแปรงฟัน ทำความสะอาดแล้วก็ซักเสื้อผ้าไปด้วยนะครับจนเสร็จกิจกรรมนะครับ เช็ดเนื้อเช็ดตัวออกมาจากห้องน้ำ เราก็รู้สึกแปลกใจว่า สภาวะความสงบสงัด นั้น มันกลับ ดำรงคงอยู่แบบชัดเจนนะครับ ทำให้เรารู้สึกตัว คือรู้สึกถึงความสงบสงัดนั้นตลอดเวลาเลยนะครับ หลังจากที่เราอาบน้ำมานะครับแล้วก็ไปตากผ้ามา แล้วก็ เริ่มมานั่ง หน้าทีวีอีกครั้งหนึ่งนะครับ จน ผมรู้สึกแปลกใจมากว่า มันไม่ยอมหายไป และในวินาทีนั้นน่ะเราก็รู้สึกได้ทันทีเลยนะครับ กลับมาคิดได้ทันทีว่าโอ้ นี่มันเป็นสภาวะที่ มันไม่มีการปรุงแต่งอะไรเลยนี่ มันเป็น สภาวะวิสังขารหรือเปล่านะครับผมก็ตั้งคำถามนะครับ แล้วก็ โหเหมือนกับว่า เราหลุดจากโลกแห่งความคิดนะครับเข้าไปในอีกโลกหนึ่งอีกมิติหนึ่งนะครับ สภาวะเนี่ยพอมันดำรงอยู่ไม่ไปไหนแล้วนะครับ คงที่แล้วมันเหมือนกับว่าเราหลุดจากมิติที่ เป็นความคิดวุ่นวายนะครับเข้าสู่มิติที่ มันสงบสงัดนะครับที่มันไม่มีอะไรเลยที่มันว่างเปล่านะครับ โอ้โหเราก็นึกได้ทันทีว่า เนี่ยแหละคือจิตพลิก ซึ่งเป็น คำนี้นะครับคำว่าจิตพลิกเนี่ยผมได้ยินมา ตั้ง 30-40 ปีแล้วนะครับก็ไม่เคยเข้าใจว่ามันเป็นยังไงนะครับ ใน วันนั้นเนี่ย ผมเข้าใจเลยทันทีนะครับว่าโอ้จิตพลิกมันเป็นอย่างนี้เองคือ จากการที่เรา วิญญาณของเราเนี่ยจากเดิมที่ไปรับรู้นะครับในจิตตสังขารหรือ สัญญาสังขารนะครับ ก็กลับไป เข้าไปสู่รู้ ไอ้จิตที่มันไม่ปรุงแต่งหรือจิตวิสังขารนะครับซึ่ง ผมก็เคยฟังพระอภิธรรมมา หลายครั้งนะครับว่าโอ้มันมีสิ่งที่ไม่ปรุงแต่งอยู่ด้วยนะครับ ก็เลยเข้าใจในวันนั้นเลยว่า จิตเราพลิกแล้วนะครับ แล้วก็ เมื่อผมนั่งดูทีวีต่อไปนะครับหรือทำกิจกรรมอย่างอื่นเนี่ยสภาวะความสงบสงัดความว่างเนี่ยนะครับมันก็ยังดำรงอยู่กับผมนะครับ เรื่อยๆมานะครับ ตั้งแต่ ปลายเดือนมิถุนายน จนบัดนี้นะครับ ก็ ย่างเข้ากลางเดือนเมษายน 2565 แล้วนะครับ นับเวลาได้ประมาณ กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษานะครับ เกือบจะ10 เดือนเข้ามาแล้วนะครับ เข้าเดือนที่9 9 ครึ่งนะครับ ก็หลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับ ผมก็ เราก็เหมือนอยู่โลกสองโลกนะครับ เพราะว่าโลกหนึ่งเราก็รับรู้ จิตเดิมแท้หรือจิตที่มันไม่ปรุงแต่งนะครับ ส่วนอีกโลกหนึ่งนะครับเราก็รับรู้จิตที่มันปรุงแต่งนะครับที่มันเป็นความคิดเป็นอารมณ์ความรู้สึกต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้มันดำรงอยู่คู่กันนะครับ มันเหมือนกับด้านหัวกับด้านก้อยเหมือนที่เขาว่านะครับว่าเหมือน เหรียญจิตของเราเหมือนมีสองด้านเหมือนเหรียญสองด้านนะครับด้านหัวกับด้านก้อยนะครับ ด้านหนึ่งก็เป็นจิตปรุงแต่ง อีกด้านหนึ่งก็เป็น จิตที่ไม่ปรุงแต่งนะครับหรือความว่างนะครับ ก็ ตั้งแต่นั้นมา เราก็ คอยดูจิต ทั้งสองด้านนะครับว่ามันเป็นยังไง ก็ปรากฏว่า จิตที่ไม่ปรุงแต่งเนี่ยนะครับมัน จะ ปรากฏให้เราเห็นเป็นประจำนะครับเป็นบ่อยๆเกือบทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ถ้าหากเราไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรที่วุ่นวายนะครับ มันก็อยู่ๆมันก็จะปรากฏให้เห็นนะครับไม่ว่า ยามที่เราตื่นนอนนะครับหรือว่ายามที่เราใกล้จะนอนนะครับนี่แหละครับคือวันที่จิตผมพลิกนะครับ จาก จิต สังขารนะครับจิตสังขารเข้าไปสู่จิตเดิมแท้ ซึ่ง หลังจากนั้นมานะครับ เดี๋ยว ในคลิปต่อไปผมก็จะเล่าต่อนะครับว่า หลังจากที่วันที่จิตพลิกแล้ว ระยะเวลา9เดือนใกล้จะ10เดือนเนี่ย มันเกิดการเปลี่ยนแปลงกับผมยังไงบ้างนะครับ สำหรับ ใน การเล่าวินาทีที่จิตพลิกนั้นก็ขอยุติเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ แล้วก็ไว้พบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้า ซึ่งจะเป็นตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านก้าวหน้าและก็เจริญในธรรมะนะครับ สวัสดีครับ